ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่พี่จะสุ่มหาสไตล์ World Class ใน Blue Lock Rivals นั่นเองครับผม สไตล์นี้เป็นสไตล์ที่พี่อยากได้มากที่สุดเลยนะผม นั่นก็คือซาเอะแล้วก็ดอนลอเรนโซนะ พี่มี Lucky Spin อยู่ประมาณ 20 นะครับผม เรามาดูกันว่าเราจะสุ่มได้ตัวระดับ World Class หรือเปล่านะครับผม 1%นะ ถ้าเป็นแบบธรรมดาก็จะ 0.25 เดี๋ยวพี่จะลองแบบธรรมดาก่อน น่าจะหมุนได้ประมาณ 3 ครั้งนะ อ่ะ ลองเลย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง bloxfruits และ King Legacy ยังไม่หมด ID ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย ไปผมอันแรก ได้เปล่า หุยโยรินะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนโอเค ไปต่อนะครับผม เหลืออยู่ 5,000 หมุนอีก 2 รอบ มา 0.25 ออกเปล่า
Nope.
โอ้โห ตัวเดิมเลยอะไรกันครับเนี่ยทำไมกูได้ตัวเดิมเลยวะเนี่ย เอาใหม่ดิ ไม่เป็นไรนะผม ไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้โห ชิกิริมาอีกแล้วอ่ะทำไมได้แต่ชิกิริวะ
ไม่เข้าใจกูงง
มันถึงเวลาของตัว lucky แล้วครับผม เราจะใช้ lucky spin นะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ไปครับผม อันแรก มาครับผม 1% มาไหม มาไหม เฮ้ย ได้นางินะครับผม ตัวระดับ Legendary นะโอเค ล็อกไว้ก่อน ดอนโลเรโซซาเอะสักตัวหนึ่งนะครับผม ตัวไหนก็ได้ โบะจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ย เอาโหได้ตัวสาม
Are you serious right now?
No ไปต่อ อย่าไปหยอง
Another one.
ดอน
ไม่เข้าใจกูงง
ถ้าไม่ได้ก็คือเดี๋ยวไปเติมมาอีก <laughs> เหลือ 17 spin นะครับผม ไปต่อ ว้ามันต้องได้สักอันละวะใส่อีกก็ได้อุ้ยลีโอครับผม ไปต่อแล้วน้องเฮ้ย เฮ้ย คุริกามิว่ะ ไปต่อครับ ขอดีๆ สักอันหนึ่งอุ้ยนางิว่ะ นางิก็มีแล้วครับผม ไปต่อครับผม เฮ้ย เหลือ 13 อันแล้วว่ะ ไหวเปล่า 13 อัน ไปคาราสุนะครับผม ไปต่อครับผม อันที่ 12 มาไหมโอ้มึงมาทำไมนี่ฮิโอริไม่เอาครับผมไปต่อตัวระดับ epic มาทำไม ขอ World Class เอา
Are you serious right now, bro?
มาอีก แล้วคาราสุไปต่อครับผม อย่าไปหยองไม่ใช่หมูอย่างวันนี้ ขอตึงๆไหมดาโลเลโซโอ้ยเฮ้ยทำไมตัวนี้มันมาบ่อยจังวะฮะนางิเอามาบ่อยจังเฮ้ย World Class World Class 1% World Class แบบ 1% World Class ไหมล่ะมึงอ่ะโอ้โหนางิว่ะไปต่อครับผม World Class ไหมจังหวะนี้ยังไงครับผมโบะเลโอ ยมึงมาอีกแล้ว ไปต่อไม่มีเวลาเสียใจ ยังไงครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขึ้นมาหลอกตายเฉย ตาจะบอดเลยฮะอันมาต้องได้หรอวะทำไมกูดวงซวยอย่างนี้โมโอ้โหมึงมาอีกแล้วนางงีโอ้โห
ไม่เข้าใจกูงง
หมูนางงีกี่ตัวแล้วนางงีเป็นร้อยน้องเอ้ยมาตัว mythic ออกแค่ตัวเดียวว่ะโอ้เสียใจว่ะไปต่อครับผมเหลือ4อันสุดท้าย อย่าออกยากยากเอาพูดได้คิงว่ะไปต่อครับผมเหลือ3อันสุดท้ายมา World Class ขอสักตัวหนึ่ง โอ้โห ไปเหลือ2อันสุดท้ายอย่าหมดหวัง แล้วเราจะไม่สิ้นหวังโอ้ย นึกว่าจะได้ลอเรนโซ อันสุดท้ายไปอย่าทำอย่างนั้นเลยนะสุดหล่อมาดิ โอ้เลยโอ้มาอีกแล้ว โอ้ออกบ่อยอย่างวะโอเคหมดละเดี๋ยวไปหา spin มาเพิ่มก่อนมาผมหลังจากที่พี่ไปเติม spin lucky มาแล้วนะผมเรามาซัดต่อกันเลยว่ามันจะได้ตัวระดับ World Class หรือเปล่านะครับผมป้าไปต่อ โบ World Class โอ้ย มาอีกแล้วไปต่ออย่าบอกนะว่า โอเค ไอ้หายซ้อนกัน2ตัวเลยอ่ะไปต่อมีกว่ามีแบบ mythic ไหมหลุดมาสักตัว2ตัวไหม เอาไอ้ห่าโอ้โหคุณนิกามิได้ตัวเดิมเลยอ่ะต่อครับผม ลอนเลนโซ เอ้ย มาผมตัวแรกมาแล้วซาเอกกูอย่างชอบเลยครับนอนเฮ้ยบังน้องบัง
What the dog doing?
เฮ้ย สุดหล่อสุดหล่อครับ นึกว่าจะบังพี่ไปต่อนะผมเดี๋ยวเอาตัวเลโอออกนะมา ได้ไปแล้วครับผมซาเอ1ตัวอย่าบอกนะว่า โอ้ยโอตัวยะครับผม
ไม่เข้าใจกูงง
30% นะระดับ epic แต่ว่าตัว legend เนี่ย 64% ไม่ออกนะผมไปออกตัว 30% กูงงมากออก mythic หน่อยก็ไม่ได้เลยเหรอเนาะต้องเปิดชื่อไปนะครับผมมันถึงจะได้มาหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้กูเจอมึงบ่อยมากเลยว่ะเลโอไปต่อครับผมบัก มาดอลเลโซโลเลโซ
Another one.
โอ้ยนางงีนะครับผมไปต่อฮะอย่าไปหยอง จังหวะนี้ดอนโลเรนโซโอ้ มาอีกแล้วกากามาลุพี่เอ้ยไม่ชอบเล่นมือประตูเราเนี่ย ต้องเป็น striker เอาฮูเดชิโดว่ะโอเคเอาคิงออกนะเผื่อได้ใช้ตัวนางงีไหม ไปต่อครับผม ลอเรนโซเท่านั้น
Hello there.
โอ้ย กูเอาคิงออกกูได้งางีไอ้บ้า ไปต่อ มา ลอเรนโซไปเนาะโอ้ ซ้ำซ้อนวะอะไรวะกูเป็นอะไรกันนายงีวะไอ้ไงพ่ออัจฉริยะมาผมเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆโอ้
ไม่เข้าใจกูงง
3ดอกซ้อนดิสัสอยากได้โรเลนโซ่ว่ะขอแบบตึงๆได้ไหมขอตึงๆได้ไหมเดี๋ยวถ้าไม่ได้โรเลนโซ่ก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าเลยนะแต่ว่ามันจะได้รอบนี้เดี๋ยวน้องโรเลนโซ่เฮ้ยโอ้โหบาชิระว่ะบาชิระพี่ก็ชอบอยู่นะแต่ว่ามันระดับมัน epic ไงมันสู้พวก mythic พวก world class ยากนะน้องเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปต่อ เหลือ4อันสุดท้ายครับผมมีหวังหรือเปล่า4อันสุดท้าย โอ้โหนายอีกแล้วไปต่อครับผมโอ้ยอะไรวะนี่เกินไปเปล่าสุดหรอโบะโอ้โหคิงว่ะโอ้เหลืออันสุดท้ายแล้วเนาะ3 2 1ไปครับผมโรนัลโซ่ไปอย่าให้พี่ผิดหวังอ้าว กูบอกว่าชอบมันมาเลยว่ะบาชิระนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันนะไอ้โรนัลโซ่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปเล่นตัวซาเอะแล้วกันนะเดี๋ยวไปดูซาเอะระดับ World Class นะครับผมว่าซาเอะของพี่มันจะตึงขนาดไหนนะครับนอนๆนี่ ว้าวว้าว มาถึงก็เจอตัวตึงเลยเหรอ โอ้โหมาถึงก็สวบแวบสวบแวบเลยเหรอ เอ้ากูยังไม่ทำอะไรเลยหมดเวลา
Are you serious right now, bro?
<laughs> หมดเวลาแล้วอะไรเนี่ยมาครับผมเดี๋ยวเรามาลองทดสอบจริงกันดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะผมซาเอะเนี่ยขอบอลครับขอบอลครับเอ้ามันไม่ส่งเลยเหรออย่าบอกว่ามึงจะเลี้ยงเดี่ยวนะน้อง น่ะโดนแย่งซะแล้วครับ เอ้ากดตัว X เฉย โอ้ตัว C กับตัว X มันใกล้กันนะพี่ขอโทษจริง <laughs> โอ้ย 4-1 แล้วเหรอจะไหวไหมนี่เฮ้ยมาแล้วครับผม โอ้โห มันชนว่ะเนาะไม่ไหวแล้วครับผม แต่ว่ามือประตูเรายังรับได้อยู่เดี๋ยวขอบอลขอบอลมันไม่ส่งเลยเหรอมันจะเลี้ยงเดี่ยวเลยเหรอมันไปมือประตูแล้วน้องเฮ้ยเฮ้ยอย่าอีโก้เขาเรียกเอา ulti นะผมโอโดนลุม3เฮ้ยพี่รับรอรับบอลอยู่เนี่ยแต่เขาไม่ส่งว่ะเอาส่งขึ้นหน้าเฉยเอาได้อยู่ถ้าอย่างนั้นน่ะเรียบร้อยไหมลูกนี้อ้าวหูได้ครับผมซาเอพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยว
ไม่เข้าใจกูโง่
เอาเรื่องจัด พี่ต้องแย่งแล้วอ่ะ
Nope.
อุ้ยไม่ถึงว่ะ ไปแล้วบอลอยู่นู่นครับ เสียบ สวยไม่ให้อะโอ้โหไม่มีคนอยู่ด้านหน้าแล้วนะเอ้า ลืมดูเวลาโถเอ้ยหมดเวลาก่อนกูจะยิงอยู่แล้วเชียว มาช้าไปเอาใหม่ของเราต้องเป็นกองหน้าเท่านั้นนะ จริงๆแล้วมันเป็นตัวตัดเกมกองกลางอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมี skill ยิงไง skill B skill B มันต้องให้ศัตรูอยู่ตรงหน้าเรามันถึงจะใช้ skill B ได้นะแต่ว่าเราต้องมีลูกบอลด้วยแมตช์นี้แหละพี่จะเอาจริงละก็มาดิครับ เดินลงมาอย่างเท่โอ้โห โอ้โหเป็นไงพี่นำหน้าวะเนาะ โบะโอ้โหไม่เข้าสวยแล้ว อ้าวมือประตูนิ่งอย่างนี้สวนเรียบร้อยเฮ้ยมันยิงเบาจังวะ skill เรา แดบโชว์ไปหนึ่งที เข้าดิเข้าดิ
Encara Messi, encara Messi.
ไม่เข้ากูไปแล้วนะ นี่ ไปครับ เอ้า โอ้ยสวยเรียว เรียบร้อยไหมหุ้ยไม่เข้าอ่ะสวย มันไปไหนแล้วนั่นน่ะไม่ส่งด้วยไม่ส่งด้วยโอ้โหอีโก้จัดออกบอลนะครับ โบ๊ะเรียบร้อยเอ้าเขายืนนิ่งนี่หว่าฝั่งเขาน่าจะเล่นอยู่คนเดียวนะผม AFK ทั้งหมดเลยสวยครับ ฟับฟับ ฟับฟับ นี่
そうやって
นี่เป็นไงล่ะ
まだ俺の弟でいるうちは、
ถ้าแน่จริงก็ผ่านฉันให้ได้สิ
お前は俺を超えられない。
เข้าไหมลูกนี้เรียบร้อยไหม อ้าวไม่เข้าไอ้สัตว์ เฮ้ย โอ้โหไม่ทันน่ะโอ้โหไอ้นี่มันเล่นเป็นว่ะเฮ้ย นี่เล่นเป็นเหรอหมดแล้ว skill มันหมดแล้วเนาะ เล็งมุมขวาเอ้า ที่ยังเข้าได้อีกเหรอยังรับได้อีกโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเออสวย ไป ไปครับ โอ้ energy เราจะหมดวะ เฮ้ยโอ้ยจะมันยิงได้ว่ะ โอ้โหมันก็สู้อ่ะเฮ้ยมันเข้าอยู่นะ มา อ้าวสวยไม่โดนเว้ย เออ เออมาดิ นี่กูเล็งทางนี้เว้ย <laughs> เรียบร้อยแดบโชว์ทีนึง อีหมดมีแค่นี้นี่อโยอโย เอาดิเอาดิ เอาดิ ยิงเลย เออ skill B ใช้ไม่ได้เลยมันต้องมีกองหลังด้วย เรียบร้อยครับ 5-5 หรือเปล่าอ้าวศึกตัดสิน ศึกตัดสินว่ะ เอ้า โอ้โหเอาชนกูเฉย เข้าไหมโอ้ยเรียบร้อยเอาไม่เข้าว่ะ สวยดิเอาเชี่ยมันแย่งกันยิงว่ะเฮ้ย7 วิสุดท้ายไม่นะ ไม่นะ 7 วิสุดท้าย โอ้โห7 วิสุดท้าย เรียบร้อย โอ้โหไม่ได้เป็นกองหน้าแล้วกู มีคนเรียกกองหน้าไปแล้วไม่เป็นไรไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนฉันก็สามารถทำประตูได้อยู่ดีนี่แหละตัวตนของฉันมาแล้วครับผม นี่อุ้ยขับรถลงมาด้วยเหรอนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยมีตัวเท่ๆว่ะตอนมา5 คนนะผมตอนเล่นไม่รู้กี่คน ไปเลยโอ้โหโอ้โหโรเลนโซ นี่ นี่ไปเลยโอ้โห โอ้มันจะหลบสามได้ไงวะไม่ก็ตัวนี้ อ้าวสวยดิกูไม่ส่งเว้ย กูไม่ส่งเว้ยกูอีโก้เว้ย เอ้าเดี๋ยวเตะเบายังวะ อ้าวสวยครับจังหวะนี้
Yoink.
นี่ เอ้าส่งให้โอ้ยอะไรวะยืนนิ่งเฉยโอ้ทีหลังไม่ส่งแล้วนะ <laughs> โอ้ทีหลังไม่ส่งแล้ว โอ้โหใครจะไปหยุดมันได้ทีนี้ใครจะหยุดเขาได้ครับนอกจากมือประตูครับ เฮ้ยมือประตูหยุดได้ว่ะเฮียมือประตูโคตรเอาวิ่งเองครับอ้าวโดน เอ้าเอาคืนครับ ตรงนี้ยิงได้เปล่า โอ้โหเข้าเฉยว่ะโอ้ยิงอย่างนี้ก็เข้าอ่ะกูยิงแทบตายไม่เข้าเหมือนว่าฝั่งนั้นจะออกกันนะ โอ้โหโอ้โห
Yoink.
เอาโดนสไลด์เอา สวย ไอ้เอาคืนบ้างเดี๋ยว ย่อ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  ส่งโอ้ยไม่ส่งว่ะหลอกขาหักเลยครับผมโอ้ง่ายเกินมันยืนอยู่เฉยๆเมื่อกี้ เอาหมดเวลาอ้าวอย่างนั้นก็ชนะว่ะ <laughs>
มันอาจจะตึงๆหน่อยนะเกมเนี้ย
ทำไมไม่เห็นไอ้ตัวนี้สักทีวะไอ้ตัวขับรถเนี่ยตอนนี้ยังไง งัดขึ้นกระชากโอ้โหไม่ได้ครับ
Yoink.
นี่ฉันอ่านเกมออกแล้ว
Encara Messi, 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 encara Messi.
โอ้โหโอ้ โห เอ้า เรียบร้อย 1-0ครับสกาโมโตมาเตะบอลเหรอ นี่ เลี้ยงไปเลี้ยงไปหน้าประตู ง้างขาแล้วยิงโอ้ยิงไม่เข้า โอ้โห เอาแล้ว เอาโดนแย่งครับ นี่เขามีท่าแย่งบอลแบบ perfect แย่งด้วยเรียบร้อยครับอ้าวฝั่งนั้นออกหมดครับสวัสดีครับ ยิงเลยลูกนี้ เข้าหรือเปล่า เอาหูประตูเซฟได้ยิงไกลเกิน
ไม่เข้าใจกูงง
Yoink.
อ้าวดอกบอลไม่โดนครับผมโดนดักครับผม ขอบอลเขาจะให้หรือเปล่า เอาเขาจะให้ป่ะ เอาไม่เข้าเลย
Yoink.
ยิงลูกนี้เรียบร้อย ไอ้หายไม่เข้าเฉยเลยลูกแรก ไม่แล้วผมแก้ตัวได้นะผมลูกนี้ ฝั่งนั้นออกหมดครับ <laughs> เหลือ AI ครับ ไอ้ส่งให้ใคร
Yoink.
โอ้ยิงช้าไป
Yoink.
ง้าง เรียบร้อยมันจะขอทำไมอยู่หน้ากูแล้วเรียบร้อยครับกี่ศูนย์แล้ววะเนี่ย3-0หรือเปล่า4-0โอ้โห โอ้ยไม่เข้าว่ะเฮ้ย พลาดได้ไงโดน1-1โอ้ยมึงยิงให้ตรงหน่อยน้องเออนั่นแหละ3 5-0 อ้าว หมดเวลา ชนะอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการตามหาตัวระดับ World Class นั่นเองนะผม พี่ก็ได้มา 1 ตัวนะ เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือดอนโลเรนโซนะครับผม พี่ก็เป็นตัวที่อยากได้เหมือนกันตัวนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาอีกทีแล้วกันนะ เดี๋ยวขอพี่ไปเก็บตังค์เติม Robux ก่อนนะครับผม ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้วผม โย